คือซานตาคลอสแต่วันนี้เป็นพ่อมด
ซานตาคลอส
พ่อมด
ยอดเลย
ดูหัวสูงๆเนี่ยพ่อมด
ก็เหมือนคนอ่ะ
อันนี้คือซานตาคลอสหรือว่าพ่อมดคะ
ซานตาคลอส
ซานตาคลอส อ่ะยืนยันว่าเป็นซานตาคลอสอ่ะแฟนคลับให้ไหม
ให้ไม่รู้ให้ผิดก็ได้
นะเมื่อกี้นี้มีได้ยินว่าไม่ให้มาด้วยนะแว่วๆ โอเคค่ะและในรอบนี้คุณบิวกิ้นได้คะแนนไป
ได้คะแน น
ไม่เหมือนทีวีสัญญาณขาดเลยในจอ
นะตอนนี้
มันซ่าๆเนี่ยในนี้
อ๋อนี่ไง กลับมาแล้วโอเคค่ะเนาะโอเคมาแล้วก็รอบต่อไปนะคะรอบนี้คุณพีพีอาจจะต้องแก้ตัวกันแล้ว
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
ผมไม่บังดีกว่าผมไม่บังดีกว่านี่เพราะว่าจอจับหน้าแล้วถ้าเขาดูก็มีคนเห็นกันอยู่ทางไลฟ์อยู่แล้ว
โอเคได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นทีมงานขึ้นรูปมาได้เลยค่ะ รูปนี้นะคะคุณบิวกิ้น
นั่นนั่นนั่นนี่ปิดปิดนี่ปิดปิด ปิดเลยปิดเลย
ปิดเลยนะปิดเลยปิดเลย
ไม่ดูหรอกไงแล้วจะโกงกัน
โอเค
เป็นยัง
ยังแป๊บนึง เอาปิดแล้วปิดแล้ว
อ่า
เริ่มใบ้ได้เลยค่ะ
เป็นสัตว์ปีก ตัวใหญ่
เฮ้ย
สีเหลือง ชัดมาก อยู่ใน Sesame Street เธอขายด้วย กินไส้เดือน เริ่มมั่วแล้วใช่ป่ะ
อ่าบิ๊กเบิร์ด
ผิดนี่มันชานอ้อยชัดๆเลย
บิ๊กเบิร์ดไง บิ๊ก บิ๊ก
ผิดผิดผิด
และคำตอบนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องและรอบนี้คุณพีพีได้คะแนนนะคะ
เย้
ไม่แล้วทำไมไอ้รอบตอบผิดภาพสวยกว่านี้
ฮะ
ไอ้รอบที่มันผิดมันภาพสวยกว่านี้
ดีพร้อม
โอเคค่ะน้องตอนนี้
หิว
หิวข้าวแล้ว
รู้สึกว่าจะเหลืออีก2รูปเนาะ2ภาพนะคะก็สลับเอาเหลือ1ภาพเนาะ1ภาพสุดท้ายนี่เป็นตัวตัดสินแล้วเพราะตอนนี้คะแนน 2-2 โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะภาพสุดท้ายขึ้นมา
ได้ครับ อ่ะหลับตา
ได้เลยค่ะรอบนี้ โอเคปิดเลยนะคะปิดเลย
ได้ละดึงเลย
หิวแล้วใช่ไหมรีบจ้ะ
เอเรนเดล
เรียนเดียวคืออะไร
นี่ก็สุดๆแล้วนะ
ร้อนเล่น
อ่า
โอวาทไม่เหมือนนะ
เป็นน้องสาว
เป็นน้องสาวเหรอ รู้อะไรวาด มาก็เดี๋ยวแถมใครก็ได้
ผมสีดำ
ปากกามีสีเดียวก็เลยเหรอ
อ่ะและเสร็จแล้วเหรอฮะ
เสร็จแล้วฮะ
อ่ะโชว์รูปให้แฟนๆจากทางบ้านแล้วก็
เฉลยเลย เฉลยเลย
พี่ห้องส่งดูหน่อยค่ะ อันนี้คือรูป
เปิดเลยเอลซ่าแน่นอน
อ่า
เหมือนไหมฮะเหมือน
จะไปว่าจะเป็นแอนนา
อ๋อถ้าแอนนาก็จะบอกนี่เป็นแอนนาก็ได้เหมือนกัน
อ่ะ
เขาหน้าคล้ายๆกัน
อ่ะโอเคแล้วก็ตอนนี้เท่ากับว่าคุณบิวกิ้นคะแนนนำใช่ไหมคะในรอบนี้เนาะ
เสมอกัน
เสมอ
อ๋อเหรอเสมอเลยฮะ
เสมอครับ
เสมอ ก็แปลว่าคุณบิวกิ้นชนะ
ไม่เสมอกันแล้วก็
อุ้ย
เสมอกันแล้วก็เกมเมื่อกี้นี้
เกมที่แล้วอ่ะไม่นับ
ไม่นับ เลยเหรอ
เราเล่นกันเฉยเล่น
ไม่ทำเลย
ถ้าอย่างนั้น
บรรยากาศ
ไม่เราเล่นเพื่อเป็นการ entertain ทุกคน
ถ้างั้นเกมนี้ก็ต้องมี
เอาลงโทษ
เอาทั้งสองคนเลย
ก็ทั้งสองคนเลยบทลงโทษ
พี่ผมไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวแบรนด์พี่ดูไม่เที่ยงตรงแล้วเนี่ย
เอายิงฉุบเลย เอายิงฉุบ
แล้วที่เล่นกันมา
เล่นเล่นเอาแบบเอาความสนุก
อ๋อ แล้วเราจะตัดสินกันด้วย
โอเค การเลย
เอายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบโอเคค่ะนะอ่ะถ้าอย่างนั้น
เอา
เป่ายิง
ไปฉุบหรือชุบหรือชุบ
เอายิงฉุบ
เอายิง
เดี๋ยวดูดิดูดิเห็นไหมฮะการจะโกงพี่
ยิง
นี่
ดูดิดูดิดูดิ
ผม SKYNLAB ชนะทุกอย่างครับ
งั้น
สุดอ่อนโยน
งั้นทีหนึ่ง SKYNLAB box set ชนะกว่า
มา
อ้าวไม่ชนะหรอ
ปล่อยชุบ
อ่ะไปยิงฉุบนี่
อะไร ไม่ได้ปล่อยยิงแล้วเธอไม่นับจะรู้ได้ไงออกตอนไหนอะ
ไม่เมื่อกี้เนี้ย อากาศมันเย็นก็เลย
มา เอายิง เอาจริงนะมา
ไป
เอายิงชุบอันนั้นนะ
อะไร
นี่อย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วขวาออกอย่างนี้นะ ตาดูก่อน
อ่ะเอาละ
เอายิง ชุบ เฮ้ยเสมอกันเลย
ยังเสมออยู่ยังเสมออยู่อ่ะขออีกรอบหนึงนะคะต้องตัดสินหน่อย
เสมอเลย เอายิง
ยิง
ชุบ เสมอกันเสมอกัน
อ่ะเราชนะแล้วจริงๆแล้วจริงๆอ่ะจริง
จะจบไหมเนี่ย
อ่ะรอบนี้ต้องตัดสินนะคะ
เออจริง
มือนี้ไว้ทำไม
กำลังใจเป็นกำลังใจ
เอามือไหนเป็นตัวตัดสิน
มือขวา
แล้วมือซ้ายอ่ะไม่นับนะ
มือซ้ายไม่นับ
โอเคมา
เอายิง ชุบ
ชนะเลย
น่าจะชนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คือมันเหวี่ยงแรงไง
แพ้ได้อยู่แล้ว
โอเ
ไม่ได้
เรื่องนี้ยอมได้อยู่
ค
ใจ ใจจริงออกกำลังกายนะแต่พอมันเบรกไปผู้สามมันเด้งออกมาด้วยมันเลยต้องหนีบ
อ่า
เพราะว่าใจ
อ่ะได้ทำโทษเลยพี่
โอเค นะคะอ่ะได้ค่ะนะคะถ้าอย่างนั้นเนาะสำหรับบทลงโทษในรอบนี้เราจะมีเป็นภาพมีมมาและให้ผู้แพ้นะคะทำท่าตามภาพมีม
จนไปถึงวันพรุ่งนี้เลย ทำกลับบ้านไปเลย
ได้
ได้พี่ค่อยไปเปลี่ยน
อะไร
เดี๋ยวบอก
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวขอภาพมีมนะคะขึ้นมาให้กับคุณพีพีทำตามหน่อยค่ะเนาะอ่ะระหว่างนี้นะคะเตรียมแคปกันได้เลยนี่อ่ะนี่เลยรูปแรก
นี่ แล้วก็แบบ
อืม
อะไรอย่างนี้
โอ้น่ารัก คุณบิวกิ้นไม่ทำเป็นเพื่อนกันเหรอฮะ
อะไรนะ
ไม่ทำไม่ทำเลย
ทำเป็นเพื่อนกัน
แล้วลิ้นแล้วลิ้น
อ่ะแคปเลยค่ะ
โอเคครับ
โอเค
แล้วเราเล่นเกมกันทำไมเนี่ยตั้งนานเนี่ย
เนาะ
เล่นเพื่อความสนุก
โอเค
แต่พอดีมี3ท่าขออีก2ท่าได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้นะโอเคค่ะเนาะอ่ะท่าที่2ขึ้นมาเลยค่ะ
มีเสียงด้วยเร็ว
โอเค
ๆอืม
เหมือนไหมคะเหมือนเนาะอ่ะแล้วท่าที่3ค่ะ โอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะทั้ง2กิจกรรม ไม่ทำต่อมาแล้วคะ เอาอย่างนี้เลย อันนี้ปิดไลฟ์เลยนะฮะนะ โอเคค่ะคุณผู้ชมจากทางบ้านคะมาเดี๋ยวเรามาย้ำในส่วนของตัว
เมื่อยว่ะ
Promotion กันสักหน่อยสำหรับในวันนี้นะคะแน่นอนว่าเรามาเจอกันนะคะกับ Skynlab เนาะ Skynlab ของเรานะคะจะมาเป็นรูปแบบเนาะของตัว Promotion ซุปเปอร์ลดเร็วปากยิ้มสดชื่นนะคะที่เรียกได้ว่าเรามีการรวมสินค้า Skynlab แล้วจะแถมไปให้เพิ่มไปนะคะเป็นตัวกระเป๋าราคาโดนใจ 999 บาท Promotion นี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามกันเลยแฟนคลับที่ห้องส่งนี้ระหว่างนี้มีช็อปกันไปบ้างแล้วหรือยัง 999 บาทอ่ะมีช็อปไปแล้วตอนนี้คือแล้วเนาะถ้าช็อปก่อน 18:50 น.นะคะก็จะได้รับไปนะคะพร้อมกันเนาะกับของรางวัลสุดพิเศษนั่นเองนะคะเนาะดังนั้นนะคะอันนี้ในเซ็ตเนาะนะคะเราก็จะมีมาให้ครบหมดเลยนะคะนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวพอดีว่าวันนี้จะมี
เสียงเลย
อันนี้ทำได้ไหม อ๋อโอเคนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีนะกิจกรรมให้จับฉลากกัน
โอเคครับ
นะพร้อมไหมคะเดี๋ยวในนี้จะมีจับฉลากผู้โชคดีเนาะ5ท่านที่จะได้รับรางวัลไปนะคะ
พร้อมมากครับ ได้ครับ
เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะใครที่แบบว่าเป็นผู้โชคดีนะคะรวมถึงคุณผู้ชมจากทางบ้านเนาะที่รับชมกันอยู่
ตกครับตก
โอเคค่ะเดี๋ยวจะมีการจับฉลากขึ้นมานะคะเป็น5รายชื่อ5รายชื่อผู้โชคดีนี้จะได้รับของรางวัลนะคะายในไลฟ์ไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามาเนาะอันนี้จะเป็นรายชื่อผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวสลับกันจับ5รางวัล
กี่รางวัลนะครับผม ห้ารางวัล
ใช่ค่ะ
ไอพี่จับก่อน
อันนี้จับสองรางวัลเลยจับสองรางวัล
ไม่เอาฉันจับสองฉันจับสาม
ไม่เอาฉันจับสี่เธอจับหนึ่ง
ได้
อันจับสอง
ฉันจับสอง
ฉันจับสี่
ได้ฉันจับหนึ่ง
อ่ะได้จบอ่ะจบ
เร็วจับสี่
เออ
เร็ว
อ่ะคนละ
เอาพี่ก่อน
อ่ะสามอ่ะคนละสาม
ผมได้สองนะ
อ่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มต้นประกาศกันนะคะตั้งแต่ของคุณบิวกิ้นก่อนเลยค่ะ
ท่านแรกนะครับผม คุณ อาทิตย์ พระอาทิตย์จันทรา คุณอาทิตยาครับผม
คุณอาทิตยา
พระไทยทาน คนไทยครับ
อ่ะแล้วก็ท่านที่สอง
ท่านที่สองนะครับ คุณ สันหพร ยอดเอี่ยมครับ
คุณสารพรยอดเอี่ยมนะคะน่าจะเป็นอ๋ออยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะอ่ะแล้วก็มากันต่อเลยนะคะอีก3รายชื่อนะคะของคุณพีพีค่ะ
คนไหนครับ
พี่ชอบชื่อคนนี้มาก
ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่ออรนิตแต่ว่านามสกุล ผิวประกายเพชร
โอ้โห
เขาคือใคร ให้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ผิวประกายเพชรอยู่ด้านบนเหมือนกัน
นี่โอ้โห
แบงค์มั่มหรือเปล่า
นะคะ
จริง
ผิวประกายเพชรครับผม
โอเคค่ะแล้วก็อีก2ท่านนะคะ
อีกสองท่านเป็นคุณกมลชนกคำพวงแก้ว
คุณกมลชนกวงแก้วก็อยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะและท่านสุดท้าย
คนสุดท้ายชื่อคุณสุพัฒน์กุลสิทธิ์
คุณสุพัฒน์กุลสิงห์นะคะ
อ่า ห้าท่านนะครับ
โอเคค่ะก็อยู่ที่นี่เหมือนกันโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประกาศเนาะรายชื่ออีกรายชื่อ5รายชื่อผู้โชคดีนะคะเนาะที่มีการช็อปนะคะ999
ครับ
บาทนะ999 บาทสำหรับตัว gift set เนาะ5รายชื่อผู้โชคดีนะคะก็จะได้รับไปพร้อมกันนะคะกับโปสเตอร์เนาะคุณพีพีและคุณบิวกิ้นพร้อมลายเซ็นสดของทั้งสองท่านนั่นเองค่ะ
โอ
เนาะเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนอยู่ในห้องส่งเนี่ยก็ไปนั่งเซ็นก็แบบว่าไปนั่งเซ็นกันอยู่เนาะทั้งสองท่านเลยนะถ้าอย่างนั้น
้
นะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวขอ5รายชื่อผู้โชคดีมากันได้เลยค่ะ เนาะเดี๋ยวสำหรับนะคะ5รายชื่อผู้โชคดีนะคะเดี๋ยวเราจะมีการขึ้นมาให้กับคุณผู้ชมจากทางบ้านด้วยเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็น5รายชื่อผู้โชคดีที่จะได้รับนะคะโปสเตอร์เนาะของคุณพีพีกับคุณบิวกิ้นไปซึ่งอันนี้นะคะเราจะมีการส่งไปให้พร้อมกันกับตัวสินค้าที่คุณผู้ชมจากทางบ้านได้มีการช็อปกันไปแล้วด้วยนั่นเนะคะ
ครับ
ครับ
เนาะโอเคค่ะเนาะดังนั้นนะคะก็อย่างที่ได้บอกไปเนาะวันนี้นะคะสำหรับหลายๆท่านที่ได้ร่วมสนุกกันเนาะอาจจะกำลังเพลิดเพลินกันนะกับแบบว่าคุณพีพีกับคุณบิวกิ้นวันนี้
คุณอะไรนะ
คุณพีพีกับคุณบิวกิ้น
อ่า
พูดชื่อให้ครบนะครับ
คุณพีพีกับคุณบิวกิ้นพุฒิพงศ์กับคุณ
ไม่ได้
PP Krit ดารานักแสดงชื่อดัง
ถูกต้อง
ต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
ดังนั้นเวลาแฟนคลับไปเจอก็ต้องเรียกว่า
คุณบิวกิ้นพุฒิพงศ์คุณ PP Krit
ดารานักแสดงชื่อดัง
ดารานักแสดงชื่อดังโอเคค่ะเนาะ ได้เลยนะถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมจากทางบ้านค่ะระหว่างนี้ยังสามารถช็อปตาม
เอาละ ต้องมีแบบดังแค่ไหนนะ ดังมากชื่อดังมาก
ก็ดี ก็ดี ชื่อดัง
ที่สุด
สุด
มาก
มากๆโอเค ชื่อดังมาก
มากแค่ไหนให้เปิดช่องให้ตีความ
เนาะอ่ะโอเคค่ะระหว่างนี้นะคะยังสามารถที่จะช็อปเซตกันเข้ามาได้เนาะเซต999 บาทนะคะเซต999 บาทนะคะเรายังสามารถนะคะที่จะช็อปตามกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยวันนี้เราให้โอกาสคุณสามารถช็อปไปได้นะคะจนถึงเที่ยงคืนนะคะของวันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวรายชื่อผู้โชคดีจะมีการประกาศในภายหลังภายใน
ครับ
3-5 วันนะคะดังนั้นนะคะสำหรับคนที่จะเป็นรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลไปก็จะเป็นโปสเตอร์ก็จะมีเป็นโปสเตอร์เดี่ยวของคุณพีพีแล้วก็เป็นโปสเตอร์เดี่ยวนะคะของคุณบิวกิ้นเนาะนะคะก็แน่นอนนะคะฝากกันไว้ด้วยกับตัวผลิตภัณฑ์จากทาง Skynlab และรายชื่อผู้โชคดี 5 ท่านนะคะที่มีการช็อปภายในไลฟ์ไป
ครับ
ได้แก่ คุณกำมลาเตชะวิวัฒน์ค่ะ
อือฮึ
คุณหทัยมาศเพ็ญแสง คุณชัญพัฒน์คุณบุญทิยาผู้เล็ก คุณหทัยชนก รัตศรีนะคะอันนี้ก็จะเป็น 5 รายชื่อผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับโปสเตอร์คู่ของคุณพีพีบิวกิ้นไปส่วนคนที่ช็อปกันเข้ามาในไลฟ์นะคะแต่เราไม่ได้มีการประกาศกันไปก็ไม่ต้องกังวลกันไปเนาะเดี๋ยวอีกประมาณ 3-5 วันนะคะเราจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันนะคะสำหรับคนที่มีการช็อป gift set 999 บาทมา
ได้เลยครับ
เป็นไงบ้างคะสำหรับ Promotion SKYNLAB ในวันนี้เนาะทั้ง 3 สูตรที่เราได้เอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
สุด
มันปังมากๆเพราะว่าครีมทั้งสามสูตรเนี้ยคือจริงๆเราใช้ได้ทุก
อือฮึ
แล้วแต่ครั้งแล้วแต่โอกาสแล้วก็ถ้ามีครบไว้เนี่ยให้คนในครอบครัวก็ได้ให้เพื่อนก็ได้
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนไปช็อปที่
ค่ะ
Skynlab จริงๆเพราะว่า product เขาเนี่ยมีความหลากหลายมากแล้วก็ดีมากๆจริง
ๆครับ
ค่ะนะแล้วคุณบิวกิ้นล่ะคะ
เห็นด้วยเลยครับผมโปรนี้ พลาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าคุ้มมากๆดีมากๆแล้วของเยอะ999
ๆกี่บาท
บาทจ้ะ
ซื้อได้ตอนนี้
เที่ยงคืน
ที่
Lazada
นะคะก็นะคะอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ LazLive SKYNLAB Premium Smile Grand Opening with PP Billkin นะคะสำหรับ
นักแสดงดารานักแสดงชื่อดัง
ดารานักแสดงชื่อดัง มากๆนะคะอันนี้ก็จะเป็น ก็เดี๋ยวสลับกันถืองานด้วย
อันนี้มันจะหลากหลายผมเซ็นบางอันก็ใหญ่บางอันก็กลางบางอันก็เล็กก็ไปสุ่มกันดูนะฮะเป็นแบบ สุ่มในสุ่มทีหนึ่ง
อันนี้นะคะก็จะมีเป็นตัวโปสเตอร์เดี่ยวเนาะเรายังคงมีแจกให้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีหลังจากไลฟ์นี้จบนะคะภายใน 3-5 วันหลังจากนี้นั่นเองค่ะ
ยิ้มยิ้มแบบในโปสเตอร์นี่ยิ้มแบบไหน
เก่งมาก
แต่เขาเรายิ้มโปสเตอร์
เหมือนนะเหมือน
เราเริ่ม
น่ารัก อยากได้ไหมคะแต่อยากลองส่งก็อยากได้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ยังสามารถช็อปกันได้เราให้เวลาคุณสามารถช็อปนะคะตัว gift set 999 บาทได้นะคะจนถึงวันนี้ก่อนเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณ 3-5 วันจะมีการประกาศนะคะรายชื่อผู้โชคดีกันนะคะฝากติดตามเนาะช่องทางของ Skynlab กันเอาไว้ด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่านะคะกำลังจะหมดเวลาของเราลงไปแล้ว
ครับ ครับผม
ครับ
นะเดี๋ยวทั้งสองท่านนะคะฝากผลงานของทั้งสองคนหน่อย
ได้เลยครับ
เริ่มต้นที่ คุณพีพีก่อน
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับงานต่างๆเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ Billkin Entertainment เลยนะครับแล้วก็พี่ขอฝาก Skynlab ทั้ง3สูตรแล้วก็รวมถึงน้ำยาบ้วนปากไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็
ผมบิวกิ้นพุฒิพงศ์ดารานักแสดงชื่อดัง
แสดงชื่อดังนะก่อนหน้านี้ก็จะฝากคอนเสิร์ตแต่ว่าไม่มีแล้วตอนนี้คอนเสิร์ตจบผ่านไปแล้วนะครับผมก็ถ้ามีอะไรจะอัปเดตทางโซเชียลมีเดียของ
ค่ะ
Billkin Entertainment นะครับผมแล้วก็เหมือนกันเลยฝาก Skynlab นะครับผมทั้งยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำยาบ้วนปากอะไรเนี่ยต้องบอกว่าเขาสร้างมาเพื่อตอบโจทย์คนแต่ละคนแล้วก็ทำให้ ฟันเรานี่มันสุดยอดจริง และเหงือกด้วยฝากทุกคน ไปลองใช้กันดู มันลดเยอะมากๆเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
gift set 999 บาท
ที่เราเป็นดารานักแสดงชื่อดังมา
ชื่อดังใช่
เพราะอะไรเพราะ Skynlab
เพราะ Skynlab ครับก่อนหน้านี้คือไม่มีใครเรียกผมอย่างนี้เลยนะ
โอ้ Skynlab เหรอ
เพราะ Skynlab ขึ้นโปสเตอร์ว่ารอยยิ้มระดับพรีเมียมบิวกิ้น พุฒิพงศ์ PP Krit ดารานักแสดงชื่อดังเราถึงได้เป็นดารานักแสดงชื่อดัง เป็นเพราะ Skynlab ต้องขอขอบคุณ
นะอ่ะโอเค ไม่บอกไปนะคะคุณผู้ชมจากทางบ้านค่ะสำหรับในเซ็ต999 บาทเนี่ยได้รับไปเนาะเป็นตัวยาสีฟันนะคะ gift set เนาะครีม gift set นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสูตร Gentle หรือว่าจะเป็นนะคะสูตร Fresh and Cool แล้วก็เป็นตัวน้ำยาบ้วนปากให้ไปและให้ไปพร้อมกันนะคะกับตัวกระเป๋านะคะจากทาง Skynlab ด้วยนะคะในเซตนี้ก็คือได้ไปเนี่ยเรียกได้ว่าครบสูตรเลยก็เอาไปลองใช้กันดูแลสุขภาพช่องปากตาม Morning Routine นะคะที่คุณพีพีแล้วก็คุณบิวกิ้นมาแนะนำในวันนี้ได้เลย สามสูตรเนาะโอเคค่ะตอนนี้หมดเวลานะคะของเราลงไปแล้วต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมจากทางบ้านและแฟนคลับจากห้องส่งมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ก็ดีมากเลยครับผม
ดีมาก นิดเดียวพอนิดเดียวพอนิดเดียว อ่ะละเลยละเลยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปกับแฟนคลับ
ขยับไปให้เขา
หนึ่งสองเย้
หนึ่งสองอู
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เจอกัน ครับ
น้องทีบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ